น
<laughs> มีลบไปเมื่อกี้แบตเต็มเอ้ยแบตเต็ม
แบตเต็มเออลบปุ๊บแบตเต็มปั๊บ
เออเมมเต็ม เมมเต็ม เมื่อกี้มีอัดหน้าจอไงตอนเล่นอ่ะแล้วมันสิบกว่านาทีมันต้องลบทรัพยากร
แบบนี้เราจะไม่เล่นแล้วนะทุกคนเราจะสู้ขาดใจ ไป
พี่อย่าลงที่โล่งนะขอร้อง
เออหือไม่โล่งหรอก
นี่ลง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  ลงตึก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 
ไอ้มีนบานเลยไอ้เช็คเค
เลยบนบ้านมินมีเต็มเลย
อะไรวะกูอีกอะ กูอีกอะมีน
อีกแล้วเหรอพี่
เล่นได้แล้วไอ้เหี้ยแม่งยิงกับกูไอ้สัส
พี่
อืม ไอ้ เหี้ยลงมาเลยโซนอีกอ้าวเวรกรรมไหมล่ะ
Watch out! Watch out!
บ้านนี้มีนะเบอร์สี่
Watch out! Watch out!
น็อกน็อกน็อก
เฮ้ยล่วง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  ล่วงล่วงล่วง ไอ้มีนล่วงแล้วล่วงแล้วมีน
มีตัวมาที่เบอร์สี่ พี่มามาพี่ มันมีตัวด้านนี้อ่ะ เมื่อกี้ใครโดดลงน้ำวะใครโดดมาแล้วมาแล้วมาแล้วมา
ไอ้มีนล่วงมาแล้วล่วงมาแล้วล่วงมาแล้ว
ล่วงอะไรล่ะ
กูล่วงมาแล้วเนี่ยอยู่ข้างล่างคนเดียวเนี่ย คนแรกตลอดไอ้สัตว์ โอ้โหแล้วกดกันยับเลยครับประวิตร
เฮ้ยเหลือสองตัว
อุ้ยเหลือเพียบเลยสี่สิบห้าตัวเลยเลยพี่กูเนี่ย
พี่ไรตัวข้างล่างอยู่ไหนพี่เห็นปะ เดี๋ยวลงไปเก็บของกัน เนี่ยใครมาเปิดกล่องตรงนี้อ่ะ
อืม
ไอ้อยู่บนเรืออยู่บนเรือ
กูรู้แล้ว
พี่เปิดว้ามาหน่อยเปิดว้ามาหน่อย
เนี่ยเอ่อ
บนเรือโอ้ยเอ้ย
T I E underscore จิรวัตร
ไม่เอา
เอาก็บอกให้เปิดวาร์ป
มันนั่งอยู่ตรงนี้เลยอ่ะ ก็ได้ไปแล้วบ๊ายบาย
มาเลยครับ
พี่อยู่ที่ใด
ดูเนี่ย
พี่เนี่ย พี่มาตรงนี้กับมีนหน่อยได้ไหม
โอ้โห โชคดีอะ พุทธังธัมมังสัง สังฆังแคล้วคลาด เป็นไงมีเหงาอ่ะมิน สบายดีไปน้อง
เหงาดิพี่มาเป็นเพื่อนหน่อยตรง airdrop เนี่ย
กูไปรับไอ้คนกากๆที่ตายก่อน แหม ไอวินผมอยู่นี่นะ อย่าใช้หมดละแบ่งกูด้วย
อยากได้เอ็ม โฟร์ อ่ะ
เก็บตังค์ซื้อดิอ่า
มีแล้วพรมมีแล้วพรม
ว่า เอ็ม สอง สี่
พี่เอาเลยพรม
คูณหกมันอยู่ไหนเนาะ
พี่พาไปซื้อ พี่พาไปซื้อของหน่อย
เป็นเด็กไปแล้วมึงนะฮะ
นี่ไง
เออก็เดินไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว
ร้านค้าตรง ไม่เอาไปร้านค้าตรงนี้ดีกว่า พี่มีคนมีคน
โอ้โหเฮียเอ้ยแหลก
ลงมาพี่
มันแหลกว่ะ เรียบร้อย เรียบร้อย มีอีกนะมีลากไป
อีกคนอยู่ไหนอะ
เจลจบ
พี่ชุบหน่อยพี่เดี๋ยวเรามีไปชุบเพื่อน
ไม่เห็นไม่เห็น
Marked a location.
ทุบที่มึงนั่นแหละ
เพื่อนลงมาข้างล่างได้เปล่า
เออเดี๋ยวเราไปหามิน
พี่โดดมาโดดมา
มันแหลกว่ะ
มันมาแล้วอ่ะพี่มันมา
Watch out!
แล้ว
Watch out!
เออเดี๋ยวเออเดี๋ยวกูโดดช่วยไม่ห่วง
I'm recalling a teammate.
Thank you.
Calling a teammate.
Thank you.
เล่นเนินต่ำด้วยมิน
Thanks. Thanks. Awesome. Awesome.
มินไม่เห็นมัน
เออไม่ห่วง มาแล้ว
มันยิงกับใครอยู่ไม่รู้
อืมบันทึกหน้าจอรอเลยคิวฟีดเบิ่มบั้ม อ้าวยี่นี่ใครเนี่ย
Help! Watch out! Watch out! Marked a location. Location.
ฮ่าฮ่าฮ่า คิวฟีดเบิ่มบั้ม
พี่ขอกระสุนหน่อย อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวมินไปเก็บในกล่อง
พี่ พี่จะตายเนี่ย
<laughs> ยังไม่ได้ปืนเลย
Thank you. Thank you.
มีเรากล่องกูว่าคุณหกไหมคุณหน่อย
พี่มีตัว
ฮะ
Help! Help!
เอ้าโดนอะไรเพื่อน
เพื่อนไม่มียาเหรอ
อ๋อไม่มียาไม่บอกแล้วเดี๋ยวแป๊บนะไปซื้อให้ ไอ้มีนสตาร์ทพรม ที
Thank you. Thank you.
อุ้ยพี่พี่พี่ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงแอ่งตรงแอ่งตัว
Watch out! Watch out!
เข้าวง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 
นึง
สตาร์ทพรมเร็ว
พี่พี่เอาเอาพรมไปเอาพรมไป
Watch out! Watch out!
อ้าว มึงไม่ห่วงสุขภาพเลือดกูเลยฮะ
แป๊บนึงพี่ ไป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 
โอ้โห
ไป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 
ไอ้เหี้ย ไอ้ อัมซาติงคิด
โอ้พี่มีพรมปะน่ะ
มาลิงกิด ลิงกิด จิ๋วมีอยู่จิ๋วมีอยู่
บ้านนี้นะลงบ้านนี้นะไม่เข้าในวงดีกว่า
เข้าไปกลางเลยมึงกลัวมันล้อแอร์ดรอปเนี่ยแอร์ดรอปไปจอดเดี๋ยวพี่ ไอบีนมีนมึงอย่า
เฮ้ย
Marked a
นิ่งอย่างนี้เลย
มีตัวมีตัว
location. Location.
ไม่มีปั๊มยา
เออกูเห็นแล้ว
เรามาอยู่บ้านนี้ปะเรามาอยู่บ้านนี้ปะ
เล่นได้เปล่าเนินต่ำเปล่า
ไปไหนอะ ลงหลังคาบ้านแดงจบ พี่อะพี่มีตัวมีตัว พี่หลังคาบ้านแดงมีตัว
Watch out!
ข้างล่าง
Watch out!
บอดเปล่า
เอ้ยนะ
ไม่ใช่บอด
มันวิ่งแปลกๆวะ
Help! Help!
อ้าวพี่ ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ
อ้าว
Thank you.
มึงเชื่อกูยังอ่ะกูก็โดนกูก็บอกแล้วกูก็โดนแบบเนี้ยการเนี้ย ใครมีดอทเหลือปะ
Watch out!
พี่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  พี่
Watch out!
บ้าน เออ ดูเรื่องมินดี
เออ
เออ
นิดเดียว ไหนอยู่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 ไหน สั่งมานี่ดิ เคลียร์เอง อุ้ยหมวกสามเก็บหมวกสาม แหลกจังวะ
Watch out! Watch out!
ห้องน้ำมีป่ะพี่ห้องน้ำ
ไม่ปวดนะ
พี่อยู่ข้างหน้ามิ้นอยู่ข้างหน้ามิ้น
Watch out! Watch out!
นี่รู้
อีกนะมีอีกนะมีอีกนะ
Help!
โอ้ยพี่อยากมีพี่อยากพี่เปิดวาร์ปมาให้หน่อยพี่
T I E underscore จิรวัตร J I A W A T
ทันไหมอ่ะไม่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 ได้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 
อ้าวเฮียอะไรไม่ไม่ได้ได้ได้ไม่ไม่
ไม่มันได้มันได้
ไม่ได้เล็งเลยเล็งยาก
พี่สมองหน่อย
Thank you. Thank you.
ทางนี้นวงจะบีบเลยเนาะ
ความไปแล้ว
แค่ข้างล่างใช่ไหมอ่ะ
ปล่อยปล่อยเดี๋ยวเจอจิ๋วเพื่อนกูไอ้สัตว์จิ๋วเอามันบ้างปล่อยเลยปล่อยเลยเออไอ้มีแมงยุ่งมีแมงยุ่งมีแมงยุ่งเออเดี๋ยวมีนะโอ้โห